สวัสดีครับ กลับมาพบกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับหมอเอกในช่องหมอหมาพารวยครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ในส่วนของ energy นะครับในเรื่องของการพูดเนี่ยมันจะ drop ลงนะครับ เพราะว่าทำไมต้อง drop ลงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้าคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นคลิป Fire คลิป Fire ก็คือเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินเร็วมากนะครับ แล้วก็เกษียณแบบ รวดเร็วมากๆเลยนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยในเรื่องของพลังงานที่หมอเอกส่งออกไปเนี่ยหมอเอกจะส่ง จากสายตาของหมอเอกนะครับหมอเอกจะส่งไปนะครับว่า วันนี้เนี่ยที่เราจะมาชวนคุย นะครับมันจะเป็น ทางตรงกันข้ามนะครับเป็นแนวคิดที่มันตรงกันข้ามกับ Fire นะครับนั่นก็คือ การที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเกษียณเร็ว นะครับไม่จำเป็นต้องเกษียณเร็วแต่อันแรกเนี่ยคือ financial independent หมอเอกก็ยังมีความรู้สึกว่าจำเป็นต้องมี นะครับจำเป็นต้องมีมากๆในส่วนของ financial independent นะครับ ทีนี้วันนี้ก็เลยจะ มาชวนตั้งคำถามนะครับว่า คนที่อยู่ในวงการทางการเงินต้องบอกว่าคนที่อยู่ในวงการทางการเงินหรือคนที่สนใจเรื่องการเงินเนี่ยนะครับ เขาจะหลายๆคนเขาชอบพูดว่า คุณต้องเกษียณเร็วสิ คุณต้องมีนั่นมีนี่สิคุณต้องมีเงินให้ตั้งเป้าให้ถึงเท่านั้นเท่านี้สินะครับ เอกก็เลยมาชวนคุยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องเกษียณเร็วจริงๆไหม มันจำเป็นที่จะต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะเกษียณเร็วจริงๆหรือเปล่า นะครับคลิปนี้มีคำตอบลองไปฟังกันนะครับ ครับ อย่างที่หมอเอกเกริ่นไปนะครับว่าจริงๆแล้วเราจำเป็นต้องเกษียณ เร็วหรือเปล่า นะครับส่วนตัวหมอเอกตอบไปเลยว่าไม่จำเป็นครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเกษียณเร็วขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตเรามันอีกยาวไกลมากๆครับ หมอเอกเคยเป็นคนหนึ่งต้องเท้าความก่อนนะครับว่าเคยเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเกษียณเร็วมากๆเพราะบ้าคลั่งกับการทำงานมากๆก่อนหน้าที่หมอเอกจะมารับราชการเนี่ยหมอเอกทำงานนะครับ7วันเต็ม บางคืนไม่ได้นอนด้วยซ้ำ บางคืนก็ไป รับเวรที่โรงพยาบาล นะครับที่โรงพยาบาลสัตว์ นะครับในเมือง นะครับ ทีนี้เนี่ยเรา มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบมากๆเลยไลฟ์สไตล์แบบนี้เรา ตื่นเต้นในการทำงานมากเลยในช่วงประมาณ5ปีแรกของการทำงานนะครับ หลังจากให้เราจบมาเนี่ยเราตื่นเต้นมาก เรามีความรู้สึกว่าเรามีไฟในการทำงานมากๆเลยซึ่งมันก็เป็นปกติอะเนาะสำหรับคนในวัยที่เพิ่งจบมาใหม่ๆแล้วก็มีแรงมากๆอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ ในช่วง5ปีแรกเนี่ย นะครับมันก็เริ่ม ไม่ใช่สิต้องบอกว่าในช่วงประมาณหลัง 5 ปี นะครับ หลัง 5 ปีไปเริ่มปีที่ 6 เริ่มปีที่ 7 เนี่ย นะครับ เริ่มปีที่ 8 เนี่ยหมอเอกเริ่มมานั่งคิดว่า เราเริ่ม burn out burn out นะครับ ออกเสียง straight คำนิดหนึ่งนะครับ burn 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 เป็น burn ตัว N นะครับ burn out นะครับ out ก็คือตัว T นะครับ ที่หลายๆคนเขาชอบพูดมันเป็นกระแสมากๆเลยนะครับเขาว่า burn out โอ้ยทำงานไปแล้ว burn out หมอเอกรู้สึกว่า burn out ไหม ก็มีแบบนั้นครับ มีความรู้สึกว่า burn out burn out ในความหมายของหมอเอกคือ เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย ร่างกายเราไม่ได้พักผ่อน เรานอนน้อย เรากินไม่ดี นะครับ เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยดูแลตัวเอง นี่คือเรามีความรู้สึกว่าเรา burn out มากๆ มากขึ้น ต้องใช้คำมากขึ้น ไม่ใช่มากๆนะครับ burn out มากขึ้น ทีนี้ หมอเอกก็เลยมานั่งคิดกับตัวเองว่า เราทำไปเพื่ออะไรวะ มานั่งตกตะกอนความคิดกับตัวเองนะครับ เราทำไปเพื่ออะไร เราทำไปไอ้ตรงเนี้ยไอ้สิ่งที่เราพยายามที่จะเก็บเงินเยอะๆเนี่ย เราทำไปเพื่ออะไร โอเค เราตอบว่าเราทำไปเพื่อตัวเองอะ เพื่อที่จะไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองนะครับ เพื่อครอบครัวด้วย นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือเพื่อตัวเอง เพราะว่าเรากังวลมากๆเหลือเกิน เราต้องพูดตรงๆนะครับ เราไม่ได้พาดพิงรัฐบาลนะครับ แต่ว่าเรา เมื่อก่อนในฐานะที่ หมอเอกยังไม่ได้มารับราชการเรากังวลมากๆว่า เราเกษียณไปเราจะมีเงินใช้ไหม เพราะว่าในเรื่องของระบบเกษียณของประเทศเราไม่ได้ดีครับ ทีนี้เราก็เลยกังวลมากแล้วก็เก็บเงินเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ทีนี้พอเรามารับราชการเรามีความรู้สึกว่ามันคือจุดเปลี่ยนในชีวิต นะครับ เพราะว่า เรารับราชการแล้วเราไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน pension นะครับ ก็คือเงินบำนาญเงินเกษียณนะครับ เพราะว่าถึงแม้อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ อย่างที่คลิปอื่นๆ คลิปก่อนหน้านี้ที่หมอเอกเคยพูดไปว่า เงินบำนาญเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาท แล้วแต่ว่าคุณได้เท่าไหร่ของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่อายุราชการด้วย แล้วแต่ตำแหน่งงาน แล้วแต่เงินเดือนก้อนสุดท้ายของคุณอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เพียงพอครับ ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาท สำหรับหมอเอกหมอเอกว่าพอสำหรับการที่อยู่เมืองไทย เพราะว่าหมอเอกคิดว่าตัวเองจะเกษียณที่เมืองไทยอยู่แล้วครับ เราไม่ได้รู้สึกกระดิ้นรนมาก โดยตลอด 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหมอเอกมองว่าจริงๆแล้วอะ หมอเอกมีความสุขกับชีวิตแบบนี้มากกว่านะ รายได้ลดลงแน่นอนครับ มารับราชการ แต่หมอเอกก็มีรายได้ที่เป็น passive income ในด้านอื่นๆ ที่มันก็พอต่อการที่จะ ส่งลูกสาวเรียน มันก็พอสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน มันก็พอที่หมอเอกจะไป ยิมไปฟิตเนสไป ซื้อผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพเพื่อที่จะมาทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพภายนอกสุขภาพผิวอะไรเงี้ยครับ มันก็เพียงพอ นะครับ มีทริปเล็กๆในการเที่ยวในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยครับ มันก็เพียงพอ สำหรับการที่หมอเอกมีความรู้สึกว่า เรา ทำแบบนี้ไปแล้วมันจะมีความเป็น sustainable นะครับ คลิปนี้ภาษาอังกฤษเยอะหน่อยนะครับ sustainable คืออะไร sustainable ก็คือเป็นลักษณะของการยั่งยืนนะครับ มียั่งยืนหรือ sustainability นะครับ ถ้าเป็นคำนามก็ sustainability นะครับ ก็คือเป็นความยั่งยืนนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีความยั่งยืนในระยะยาว เพราะว่าเราไม่ต้องมาเหนื่อยมาก คืออะไรที่เรา force ตัวเองหรือเราบังคับตัวเองทำนั้นแบบในระยะอันสั้นอ่ะหมอเอกรู้สึกว่ามันไม่ได้ยั่งยืนครับ แล้วหมอเอกทำแบบนั้นมา 5 ปีโอเค เก็บเงินได้เยอะไหม เก็บเงินได้เยอะจริง นะครับ แต่มีความสุขไหมมองย้อนกลับไป ก็มีความสุขในการที่บ้างานขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพอเรา step out from that area ก็คือเราออกมาจาก พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขกายแล้วก็สบายใจ นะครับ ทั้งสุขกายและสบายใจมากขึ้น นะครับ จริงๆแล้วหมอเอกก็จะพูดว่าอันนี้คือความคิดณปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ว่า mindset ของหมอเอกนะเป็นแบบนี้นะครับ แต่จะให้มากัดก้อนเกลือกิน จะให้มีรายได้น้อยๆมากๆ รับเงินช่องทางเดียว หมอเอกก็ไม่อินอยู่ดีครับ ไม่อินแบบนั้นอยู่ดี แล้วก็ต้องมีเงินรายได้เสริมนะครับ ที่มันรวมๆกันแล้วเรามีความรู้สึกว่า เราก็ live happy life นะครับ live happily life นะครับ happily live life อะไรเงี้ยครับ ก็คือ ก็มีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หมอเอกก็เลยจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้ด้วยโทนที่มันค่อนข้างละมุน ค่อนข้างที่จะซอฟต์ลงจากการที่หมอเอกพูดเรื่อง FIRE ว่าณตอนนี้ หมอเอก คิดว่า แนวทางในการใช้ชีวิตของหมอเอกก็คือทำงานไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเครียดมากนะครับ มีความสุขระหว่างทางนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับเงินเกษียณ ในตอนที่เราอายุ 60 ปีเท่านั้นนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆทางออนไลน์ของหมอเอกคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องนี้ นะครับ รบกวนนะครับ เชิญชวนนะครับ คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนี้ให้หมอเอกหน่อย อยากจะฟังนะครับ จากแนวคิดของหลายๆท่านหลายๆคน เพื่อนหลายๆคนว่าเพื่อนออนไลน์ของหมอเอกคิดกันยังไงนะครับ มีความคิดเห็นต่างไม่ซีเรียสนะครับ พิมพ์มาได้เลยนะครับ วันนี้หมอเอกไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย